ชาวเน็ตล่ารายชื่อถอดอาชีพทนายความทนายเดชาเส้นคดีแตงโมเรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาของชาวโซเชียลมานานสำหรับทนายเดชาที่เข้ามาดูแลคดีแตงโมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถูกใจชาวเน็ตสักเท่าไหร่ขณะที่ว่าตอนนี้ทนายเดชาถอนตัวออกจากการเป็นทนายความส่วนตัวให้กับแม่แตงโมแล้วก็ยังโดนชาวเน็ตรุมสวดไม่ยั้งเหมือนเดิมอาทิกรณีล่าสุดเมื่อวันที่สี่มิถุนายนทนายเดชาก็เพิ่งออกมาเคลื่อนไหวว่ากำลังเตรียมฟ้องสวนกลับเต้มงคลกิจทุกคดีพร้อมยืนยันว่าจะตอบโต้จนกว่าอีกฝ่ายจะหลุดพ้นจากเก้าอี้สสอีกทั้งยังบอกว่าเป็นห่วงแม่แตงโมเพราะคาดว่าอาจจะสับสนไปหลงเชื่อคนผิดซึ่งด้วยเหตุนี้ก็ยิ่งทวีความคับข้องใจของชาวเน็ตที่มีต่อทนายเดชาทำให้ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีการล่ารายชื่อคนที่อยากจะถอดถอนใบอนุญาตของทนายเดชาเหตุเพราะประพฤติตนไม่เหมาะสมกับมรรยาททนายความขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ